กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ พบเจอกันเสาร์ของวันที่สิบห้านะครับวันเสาร์ที่สิบห้านะครับวันนี้อ่ะ ตอนนี้ตีสี่สี่สิบแปดนาที อ่ะมีเสียงนกแสกฮ้องมากนะครับ อ่ายังมีนกแสกหลงเหลืออยู่ นะครับอืม ภาษาอีสานเอิ้นนกมะเหียว หรือว่านกผี ภาษากลางเอิ้นนกแสก เหลือเหลือคงจะคงบ่มากนะครับ เอฟ ซี เพราะว่านานๆที่ แอดวิไลจะเห็นเสียงนกแสกฮ้องมานะครับ สมัยตั้งแต่แอดวิไลเป็นเด็กน้อยนะครับเคยนำลูกเพิ่นมาเลี้ยง นะครับมาเลี้ยง ถือว่าเชื่องนะครับนกแสก หรือว่าภาษาทางบ้านแอดวิไลเอิ้นนกมะเหียว บางท้องที่เพิ่นก็ว่านกผี นะครับเพราะว่าหน้าตาเพิ่นก็บ่งบอก นะครับเป็นตาย้านตะกัวหน้าเกรงขาม แต่ว่าแอดวิไลเลี้ยงช่วงเป็นเด็กหน่อยนะครับ เชื่องนะครับ เอฟ ซี อ่า อาจจะมีนกแสก อ่านก อ่านกเอียงนออ่าที่บ้านแอดวิไลเอิ้นนกขาบนะครับ แอดวิไลเคยเลี้ยงตั้งแต่เป็นเด็ก เอาอ่า จับบาไลไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนำนะครับอ่าสำหรับนกแสก แกจะเชื่องนะครับเอาลูกเพิ่นมาเลี้ยงนะครับ ว่าอยู่นี่ก็ถือว่าอ่าหลายปีแล้วนะครับอ่าถือว่าหลายปี นะครับ ตอนนี้อายุลูกชายบ่าวกุ้งก็สามสิบกว่าปีแล้วสามสิบสาม สามสิบสี่ปีแล้ว นะครับ สบานี่ก็ สบานี่ สบานี่เกิดพศสามแปดนะครับสามแปดก็จะประมาณอยู่ สบานี่สิเกิดสามแปดนะครับ เกิดสามแปด สองห้าสามแปด สบานี่ก็สามสิบปีแล้วนะครับ เอซีเอสามสิบ สามสิบปีแล้วสบา นะครับ บ่าวกุ้งนี่ก็จะประมาณ อ่า เพราะว่าบ่าวกุ้งนี่เกิดสาม สามห้า สบาเกิดสามแปดนะครับบ่าวกุ้งก็สามสิบกว่าปีสบานี่เต็มสามสิบแล้วนะครับ เพราะว่าสบาเพิ่นอ่ายังยังบ่เต็มสามสิบครับยังบ่เต็มสามสิบ อ่าสบาเพิ่นเกิดเดือนมกราอีกบ่กี่เดือนนะครับ อาจจะเต็มสามสิบนะครับ อ่าก่อนจะมาเบิ่งตัวเลขแนวทางเฮากะพูดคุยกันนะครับอ่าบ่แม่นนอกเลี่ยงนะครับเฮาก็พูดคุยกันก่อนนะครับก่อนจะเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ อาเช้านี้แอดวิไลนะครับเอาตัวเลขแนวทาง อ่าแนวทางของแอดวิไลก่อนนะครับเพราะว่ามื้อวานนี้ว่าจะปล่อยช่วงบ่าย นะครับแอดวิไลก็เก็บเข่าขึ้นเหล่านะครับมื้อวานนี้บ่ได้ถ่ายทำบรรยากาศให้เบิ่ง เอาเข่าขึ้นเหล่าขึ้นช้างนะครับมื้อวานนี้ช่วงแรงๆ ก็เลยบ่ได้เอามาฝากนะครับ เอามาฝากช่วงเช้านะครับล่างอย่างเดียว อ่าหลังจากชุดบนเมื่อวานนี้ปล่อยไปแล้วนะครับอ่าชุดบนปล่อยไปแล้วครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเช้านี้เข้ามาประเดิม อ่าด้วยชุดล่างกันนะครับ อ่าชุดล่างนะครับอ่างวดนี้แอดวิไลนะครับคำนวณแล้วก็ได้มานะครับวิ่งเอาเลขวิ่งก่อนนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเตรียมสมุดปากกากันเลย งวดนี้ได้เจ็ด กับหนึ่งนะครับ นี่คือเลขวิ่งนะครับ อ่าหลักสิบ เป็นชุดล่างเด้อ เอฟ ซี เบิ่งให้ดี ล่างอย่างเดียวหลักสิบได้มาที่ เก้า เจ็ด หนึ่ง หลักหน่วยครับ เช้านี้อากาศเย็นนะครับ เอฟ ซี เย็น แอดวิไลใส่เสื้อแขนยาว อากาศเย็นสบายนะครับบ่ถือว่าหนาวเกินไป นะครับสี่ ห้าหกนะครับนี่คือหลักหน่วยนะครับสี่ห้าหก คุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ เรียบร้อยหลักสิบ เลขวิ่ง หลักสิบ หลักหน่วย เรียบร้อยนะครับอ่ะเอามาเบิ่งชุดจับคู่กัน อ่าแอดวิไลจะจับให้เป็นชุดเต็มนะครับแต่ว่ามีตัวเน้นย้ำให้นะครับ อ่าเริ่มแรกเลยครับเก้าสี่ เจ็ดสี่ จับชุดเต็มให้นะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ต่อไปครับเก้าห้า เจ็ดห้า หนึ่งห้า หนึ่งเก้า เก้าหก เจ็ดหก หนึ่งหก อ่านี่คือเป็นชุดเต็มนะครับ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกัน นี่เป็นชุดล่างนะครับ เอฟ ซี เบิ้งให้ดีแนวทางของ แอดวิไลเองนะครับ เอาวิ่ง เจ็ดกับหนึ่งนะครับเจ็ดกับหนึ่ง นะครับ เจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดกับหนึ่งนะครับวงกลมไปที่หนึ่งนะครับเลขวิ่ง หลักสิบ วงกลมที่เจ็ดกับหนึ่ง อ่าขอทวนอีกรอบหนึ่งนะครับจับคู่ครับมีเก้าสี่ เจ็ดสี่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด เก้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้า เก้าหกเจ็ดหกหนึ่งหก แอดวิไลจับเป็นชุดเต็มนะครับมาเบิ่งตัววงกลมนะครับ แอดวิไลจะวงกลมให้จักสี่คู่พ่อนะครับชุดล่างนะครับคัดให้จักสี่คู่ นะครับ คู่แรกครับ คัดหนึ่งเจ็ดนะครับ ชุดที่สองครับคัดหนึ่งเก้า คู่ที่สามครับหนึ่งหก ชุดสุดท้ายครับชุดที่สี่นะครับแอดวิไลคัดให้สี่ชุดนะครับก็คือเจ็ดห้า อ่านี่คือตัวแอดวิไลคัดมานะครับถือว่าเด่น สุดนะครับคือ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งหกเจ็ดห้านะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับ อ่า ชุดล่างนะครับเสาร์ของวันที่ห้านะครับแอดวิไลสรุปให้เสาร์ของวันที่สิบห้านะครับ อ่า สรุปให้วันที่สิบห้า นะครับ สรุปวันที่สิบห้าครับ ครับผมขอบคุณมาก แม่ค้าเพิ่นเอาปลาท่องโกมาส่งนะครับ เอฟ ซี สรุปวันที่สิบห้า เพิ่นมาตา อ่าแม่ค้า อ่าเพิ่นมาตาตลาดนะครับเพิ่นเอาปลาท่องโกมาส่ง อ่าสั่งปลาท่องโกเพิ่นมากินกับกาแฟนะครับ อืม เพิ่นจะมาส่งทุกเสาร์นะครับตอนนี้ อ่าปลาท่องโก อ่านะครับนะครับตัวเลขแนวทาง วงกลมคัดให้สี่คู่นะครับสำหรับเสาร์นี้แอดวิไลจะจากลา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันไปคลิปนี้อาคลิปหน้านะครับยังคงเหลือแอดวิไลมาเช็คเบิ่งเมื่อวานนี้นะครับยังคงเหลือเซียนหนองบัว อ่าเซียนหนองบัวนี่ยังนะครับยังบ่ลงนะครับแล้วก็ เซียนหนองบัว อ่าแล้วก็แม่แดงนะครับอ่าเซียนหนองบัวแล้วก็แม่แดงนะครับอ่าปลาท่องโกนะครับนี่แม่ค้าเพิ่นมาส่ง อาจจะกินกับกาแฟฮ้อนๆนะครับอ่า ปลาท่องโก นะ อาคลิปนี้จากลากันไปครับคลิปหน้าเดี๋ยวคงจะเป็นเซียนหนองบัวนะครับแนวทางของแม่แดงนะครับจากลากันไปอยู่ดีมีแห้งดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงสวัสดีครับ